มาแล้วครับ มาแล้วครับ สีม่วงครับ สีม่วงอะไร มันเป็นม่วงสีดอก ต้อยติ่ง นะครับ มันไม่เข้ม จะว่าอีกทีสีเหมือนม่วงกล้วยไม้ก็ได้ เป็นทอยกลายอะไรลายแปลกๆอันนี้เป็นลาย เป็นลายเหมือนลายพุ่มลายนาคน้อยนะครับใช่ไหม ลายหยดน้ำ นานๆจะออกสักครั้ง ลายหยดน้ำมันเมื่อก่อนก็เยอะ ช่วงหลังๆมานี้ก็หายไปเพราะว่าเขาเปลี่ยน การทำลายเป็นทำลายที่ขายง่ายกว่าเขาว่านะครับแต่จริงๆแล้วลายหยดน้ำลายดอกรัก พวกเนี้ยสวย ดูสิครับสวยยังไงดูสิครับ เป็นยังไงครับตั้งแต่บนลงล่าง ดูสิครับ สีอย่างนี้เลยสีม่วงอย่างนี้เลย มีผ้าพื้น มีผ้าพื้น นี่มีผ้าพื้น นี่ครับผ้าพื้นครบ หมายเลขอะไรลุงชัยยังไม่ได้บอกแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว <laughs> เป็น J1608 ลายหยดน้ำ บางคนก็บอกว่าเหมือนดอกอัญชันไหมดอกอัญชันจะแก่กว่าแต่ถ้าเทียบกันจริงๆต้องไปดูที่ดอกกล้วยไม้เคยเห็นไหมครับกล้วยไม้ที่ถวายพระนะสีม่วงอ่อนๆอย่างนั้นนะครับหรือไม่อีกทีก็ดอกต้อยติ่ง ผักตบก็ประมาณนั้นประมาณดอกผักตบก็ได้ครับประมาณนั้น มีผ้าพื้น นะมีผ้าพื้นถามว่าโทนอะไรโทนสีม่วงนั่นแหละครับใส่ได้เลย แล้วก็เหลือไม่มากรู้สึกว่าจะเหลือแค่ผืนชุด2ชุดเท่านั้นเองที่เป็นโทนม่วงนะครับนอกนั้นก็หมดแล้ว ใครต้องการก็รีบติดต่อ ติดต่อช้าลังเลใจอยู่ไม่ได้ใส่แน่นอนครับ <laughs> ราคาล่ะบอกหมายเลขไปแล้วหมายเลขก็ J1608 ราคา 7,500 ราคา 7,500 จะถูกจะแพงติดต่อเข้ามาครับเข้ามาคุยกันก่อนลุงชัยสีนั้นมีไหมสีนี้มีไหมสีนี้ฉันยังไม่ได้ใช้งานฉันอยากได้สีนู้นได้ครับ ถ้ามีในสต็อกให้เลยนะครับขึ้นในไลน์ให้ดูเลยติดต่อมาทางไลน์เราจะส่งรูปให้ดูทางไลน์ ดีไหมครับถ้าดีกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงชัยด้วย จะมายอดมันจะได้ขึ้นอย่างน้อยๆผมก็ได้รู้ว่ามีคนที่เขาได้ ให้ความสนใจกับร้านจองโฮลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์นะครับ ก็เขาเรียกอะไรภาษาเขาบอก feedback หรือเสียงสะท้อนย้อนกลับมานะครับก็ฝากไว้ด้วยครับรบกวน ติดต่อและติดตามในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ